เจ้าขุนเล่านาทีพาสาวเข้าบ้านเจอแม่ปิ่นมีขนลุกพ่อเจชิวเจ้านายช่วยสกรีน ชอบสาวแซ่บพยายามเปลี่ยนไม่ได้เจ้าขุนเล่านาทีพาสาวเข้าบ้านเจอ feedback แม่ปิ่นมีขนลุก พ่อเจชิวเจ้านายช่วยสกรีนเจ้าขุนจักรพรรดิวัฒนศิลป์ในวัย ยี่สิบ ปีมาเปิดใจในช่อง YouTube รายการฮอหวางซิสเตอร์พลัส ของสองพี่น้องคริสพลอยหอวังนอกจากเล่าเรื่องราวพี่น้องสามเจ้าที่ไม่มีใครรู้แล้ว ยังเปิดใจเกี่ยวกับความรักโดยเจ้าขุนเผยเคยพาหวานใจมาเปิดตัวที่บ้านและเจอกับแม่ปิ่นมานั่งชิลเป็นคนแรกในสาม พี่น้องที่ทำวันนั้นแม่น่ากลัวนั่งแบบไม่อยากพูดออกทีวีหน้าเขาจะโมโหโมโหหน่อยยิ้มนะแต่ตา พลอยทำท่าตาแข็งส่วนพ่อเจชิวถามเรื่องสเปคแต่ก็แคร์ครอบครัวเจ้าขุนบอกว่าไม่พยายามคิดเรื่องนี้เลยอยากจะชอบแนวนี้ แต่พ่อแม่ก็ไม่ได้อยากได้อะไรอย่างนี้แต่เดี๋ยวนี้ขุนก็ไม่ค่อยสนแล้วแต่เจ้านายจะสกรีนดี เขาจะชอบสอนสมมุติขุนโชว์เขาจะบอกมึงโง่แล้วเขาสกรีนให้เจ้านายจะชอบหน้าเรียบร้อยแต่แซบ ส่วนขุนเหรอชอบแซบเลยอาจจะพยายามจะไม่ชอบแล้วพยายามเปลี่ยนมันไม่ได้มันก็วนกลับมาเดิมๆหน้าเหมือนเดิมทั้งพ่อและแม่เราเป็นคนทั้งซ่าและแซบสวยและหล่อทั้งคู่จะเลือกปรึกษายังไงเจ้าขุน บอกว่าจะปรึกษาเจ้านายมากกว่าแต่ก็จะวนๆรู้กันทั้งห้าคน